เรื่องของการเสียชีวิตนะฮะของสไตลิสต์ชื่อดัง
อืม
นะครับก็คือคุณเซนติเมตร
ครับผม
นะฮะก็เป็นสไตลิสต์ชื่อดังแล้วก็เป็นพิธีกรในรายการอะไรนะ
ล้นตู้
ล้นตู้นะครับ
ทาง YouTube
นะครับไปเสียชีวิตนะฮะ เกิดอุบัติเหตุชนกันกับรถ2คันเนี่ยนะก็ตกลงไปใน คลองชลประทานเชียงใหม่700ปีที่ตำบลสุเทพที่เชียงใหม่ปรากฏว่า คุณเซนติเมตรนะฮะคุณจตุรพัฒน์เข็มนาคนะครับเสียชีวิตพร้อมกับเพื่อนอีกคนหนึ่งคือคุณสุภกิจเกิดซ้ำโอ้เป็นที่น่าสลดมากอย่างที่เห็นในคลิป
นี่นะฮะ ครับ
ดูลองดูคลิปเนี่ยฮะ
เนี่ยนะฮะ เดี๋ยวย้อนคลิปมาดูกันแล้วกันนะ
อ่า
ฮะรถของคุณเซนติเมตรคือรถ CRV ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับแล้วส่วนรถคู่นี้เป็น Toyota Vios สีดำที่ตอนนี้เรากำลังเห็นภาพว่าคาอยู่เนี่ยใช่ไหม
ฮะ
เราย้อนกลับไปได้ไหมย้อนกลับไปย้อน
ย้อนคลิปดูนะฮะนะ
เนี่ยฮะอันเนี้ยเนี่ยรถเขาเนี่ยละ CRV อยู่ข้างหน้าเลน2นะนั่นรถสีดำมาแล้วชนตุ้ม ชนตู้มปุ๊บเนี่ยก็ตกลงไปในคลอง700ปีนะคลอง700ปี
อ๋อ โอ้โหจริงน่าจะเบรกทันนะเสียดายเสีย
โอ้
นะ
ไม่เขาบอกว่าอย่างนี้เขาบอกว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าพอชนเนี่ยมันชนเข้าด้านคนขับไปคุณกบ
อาจจะตกใจ อืม
แล้วเขาบอกว่าคุณเซนติเมตรเป็นคนขับพอชนเข้าด้านคนขับปุ๊บอาจจะบาดเจ็บแล้วเหมือนช่วยตัวเองก็จมลงไปในน้ำคลองเนี่ยมันลึกประมาณ2เมตร
อืม อืม
ก็ปรากฏว่าแต่เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยดารารัศมีแล้วก็อีกหลายหน่วยงานเขาไปช่วยเขาไปกู้เนี่ยเขาไปช่วยเหลือเนี่ยเร็วมากนะ10 นาทีเอาขึ้นมาแล้วก็จะมีการเนี่ยมีพยายามปั๊มหัวใจมีอะไรต่ออะไรเนี่ยแต่
ครับ
อืม
สุดท้ายทั้งสองคนถูกนำส่งโรงพยาบาล
คือตอนเกิดเหตุเนี่ยไม่ได้แรงอะไรหรอก
ไม่ได้แรง
ผมดูแล้วอาจจะไม่บาดเจ็บด้วยนะก็เหมือน
อืม
เออ
รถเบียดกันธรรมดานะตัวนั่งอยู่ในรถไปแต่ว่าพอตกไปคลองเนี่ยมันลึกไงแล้วมันหงายคว่ำลงไป
ใช่ อืม
เขาบอกว่า
เลยอ่ะ
มันพลิกคว่ำ
หงายท้องล้อชี้ฟ้าเลยเนี่ยอย่างภาพที่เราเห็นเนี่ยฮะ
เนี่ยอย่างที่เห็นนะ แล้วก็มีคนได้ยินเสียงร้องตะโกนให้ช่วยนะแต่ว่า
ถูกต้อง
เขาก็พยายามช่วยกันนะ
แต่ว่ามีภาพตอนผมไม่แน่ใจเนี่ย
เขาบอกว่าช่วยได้ประมาณ10 นาทีดึงขึ้นได้ป่ะอาจารย์
ใช่ใช่10 นาทีเอง แต่ว่ามีภาพปั๊มหัวใจน่าจะเห็นหน้าทางภาพปั๊มหัวใจเนี่ยครับตอนนี้
อืมอ่า
คนสีเหลืองนะเขาบอกว่าหน้าคนนั้นคือคุณเซนติเมตร
ครับ
เจ้าหน้าที่พยายามปั๊มหัวใจเสร็จแล้วก็อีกคนก็ช่วยออกมาจากรถแล้วก็พาไปส่งโรงพยาบาล
ครับอ๋อนี่ฮะ
นะไปส่งมาปรากฏว่าก็เสียชีวิต
อืม โอ้โห
คือเรื่องของเรื่องในเหตุมันเกิดตั้งแต่เมื่อคืนวันที่2
ครับ
มกราคมประมาณนัก4 ทุ่มเนี่ยครับก็ตามนี้แล้วปรากฏว่าก็คือว่าเขาไปเที่ยวเขาดาวกันที่เชียงใหม่
อืม
ไปกับเพื่อนก็ไปด้วยกันแล้วปรากฏว่า2วันนี้ยังอยู่เที่ยวต่อ
ครับ
ก็ขับรถกันไปไปส่งเพื่อนที่สนามบินคนหนึ่งแล้วก็กลับมา
เพื่อนเขาเนี่ยเขาก็พยายามชวนใช่ไหมชวนให้กลับนะครับชวนให้กลับตลอดนะฮะก็คือ
ชวนให้กลับ คือคุณพิชกาชัยนี่แหละครับผมคือคนนี้เขาจัดรายการเป็นพิธีกรล้นตู้ได้รายการล้นตู้ได้
เนี่ยฮะ ล้นตู้เนี่ยเขาพิธีกรด้วยกัน3คน
ถูกต้อง
คุณพิชกาชัยคุณเซนติเมตร
แล้วคุณปาหนัน
คุณปาหนัน
เจนนี่ปาหนัน
นะครับแล้วก็ไปเที่ยวเชียงใหม่
ไปเข้าดาวกัน
คุณพิชกลับก่อนชวนกลับนี่บอกเดี๋ยวอยู่เที่ยวต่อ
ใช่
ชวนซ้ำอีกกลับเถอะ
กลับเพอะ
ไปกินต่อที่กรุงเทพ
เออ
ไม่ได้อยากดูแลเพื่อน
ไม่แล้วรถคันนี้อะเป็นรถของคุณพิษด้วยนะ เขาจอดไว้ที่คอนโดเขา
เนี่ย โอ้โหนะครับ
ก็ปรากฏว่าหลังจากเกิดอุบัติเหตุขึ้นตอนแรกก็ยังไม่ได้เสียชีวิตใช่ไหมฮะก็มีเพื่อนสนิทใน Facebook ในอะไรเขาก็รายงานความคืบหน้าตลอด
ครับ
จนกระทั่งรายงานว่าเสียชีวิตแล้วคราวนี้ก็คนในวงการที่รู้จักคุณเซนติเมตรแล้วก็คุณโจ้เนี่ยคนนะคุณโจ้นี่เขาเป็นผู้จัดการร้าน Next to Normal เป็นร้าน multi-brand คือขายพวกสินค้าแบรนด์เนมต่างๆหลายหลายยี่ห้อเนี่ยก็อยู่ในเครือของ Central Marketing Group ก็คนนี้ก็ดังเป็นเพื่อนสนิทกัน
ทีนี้มาฟากของคู่กรณีครับนางสาววิจิตาปุกบุญเรืองนะครับเป็นคนขับรถเก๋งวีออสคู่กรณีที่เบียดกันมาเนี่ยนะเขาก็
ครับผม
ไม่ได้บาดเจ็บอะไรนะเพราะรถไม่ได้ตกลงไป
ครับ
ใช่ใช่
ก็ให้การบอกว่าก็ขับมาปกตินี่แหละนะครับ
อืม
แล้วก็พอมาถึงจุดเกิดเหตุนะฮะรถของผู้ตายนะฮะ อยู่เลนกลางแล้วก็แซงปาดหน้าเพื่อที่จะเลี้ยวขวากลับรถอย่างกระชั้นชิดก็ทำให้ตัวเองเบรกไม่ทันก็เคราะห์ดีครับพุ่งเบียดกันไปแล้วตัวเองไปติดอยู่ราวสะพานแต่ว่าคู่กรณีตกลงไปในคลองก็ไม่รู้จะทำยังไงตกใจมากเพราะไม่เคยประสบเหตุอย่างนี้เลยนะฮะก็พอรู้ว่าเป็นพิธีกรคนดังเนี่ยก็ต้องโอ้โหตกใจแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวนะแต่เรื่องนี้ครับเรื่องนี้ทางพันตำรวจโทธงชัยบัวเงินนะครับสารวัตรเวรเจ้าของคดีเขาตรวจสอบแล้วนะฮะ
ใช่ อืม ครับผม
คุณวิจิตตาคู่กรณีเนี่ยไม่พบแอลกอฮอล์ในเลือด
ครับผมต้อง
นะแต่ว่าผู้เสียชีวิตต้องไปตรวจอีกทีหนึ่งนะฮะ
รอผล2 วัน
ถูกต้องครับแต่ว่าจากหลักฐานที่ปรากฏแล้วก็สภาพจุดเกิดเหตุบนถนนนะฮะเขายืนยันนะครับ คุณวิจิตตามีความผิดนะฮะ
อืม
ข้อหาขับขี่รถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ครับผม
และก็ทรัพย์สินเสียหายนะครับ
ครับผม
เนื่องจากว่า ส่วนรถ CRV ครับไม่เปิดไฟเลี้ยวก็ผิดตามพรบด้วยเช่นเดียวกันนะทีนี้ปัญหาคืออ้าวทำไมอย่างนั้นน่ะทำไมรถของคู่กรณีถึงผิดเพราะว่าเขาก็เหมือนมาเลน
ก็ผิด ครับผม
ปกติ
ครับ
อืม
ส่วน CRV เนี่ยขับเหมือนปาดหน้าเอง
อยู่เลนสองเลนสองแล้วก็ไปปาดหน้าอันนี้เขากำลังคิดว่าทำไมเขาผิดใช่ไหมอืม
นะครับพอตรวจสอบกล้องวงจรปิดอย่างละเอียดนะเขาบอกว่าถนนเลนที่เกิดเหตุเนี่ยรถวีออสขับเป็นจุดที่ขับเนี่ยเป็นเลนเส้นทางปลอดภัย
ครับผม
บังคับให้เลี้ยวขวาได้อย่างเดียวไม่ให้ตรงไป
ถูกต้อง ฮะ
นะฮะส่วนเลนกลางที่ CRV ของผู้ตายเนี่ยสามารถจะตรงไปหรือเลี้ยวขวาก็ได้เพราะว่าเส้นจราจรมันบังคับไว้ชัดเจนนั่นหมายความว่าคู่กรณีควรจะต้องเลี้ยวขวาเท่านั้น
เลี้ยวขวาก็ได้ อ่า ถูกต้อง
นะฮะรถของคุณวิจิตาเนี่ยต้องเลี้ยวขวาเท่านั้นแต่เหมือนกับรถคุณวิจิตาเนี่ยตรงมา
อืม ทำท่าเหมือนจะตรงไป
คือถ้าเขาคู่กรณีปฏิบัติตามกฎเลี้ยวขวา
ก็เลี้ยวก็จะไม่ชน
CRV ก็ขวากันไปทั้งคู่ก็ไม่ชนเขาดูจากเส้นจราจรเป็นหลักนี่แหละ
ใช่ แล้วเขาตั้งข้อสังเกตว่า
ไม่แต่
วีออสเขาไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวก็แสดงว่า
ใช่
ตั้งใจจะวิ่งตรง
แต่อาจจะตัดสินใจ ทันทีหรืออาจจะลืมก็
อ่า
ไม่แล้วถ้าคุณกบดูนะลักษณะของคันสีดำผมว่ามาเร็ว
ไม่รู้ล่ะ เออ
เนี่ยถ้าย้อนไปดูอีกทีเนี่ยมาเร็วมากแต่จริงๆแล้ว แหมจริงเรื่องนี้ไม่น่าถึงขนาดต้องเสียชีวิตนะตอนแรกผมยังนึกว่าน่าจะแค่บาดเจ็บ
อืม นะน่าจะช่วยทันนะแม่เราเสียใจจริงนะ
แต่
อ่า
ถ้าชนราวสะพานมันน่าจะติดนะ
ว่าคุณปะ เดี๋ยวคนกำลังงงว่าเอ๊ะแล้วคุณเซนติเมตรหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักคุณเซนติเมตรคุณเซนติเมตรเนี่ยนะหรือจริงๆเขาชื่อเล่นชื่อเมตร
อืม ครับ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  อ๋อ
จตุรพัฒน์เข็มนาคฮะชื่อในวงการว่าเซนติเมตรเป็นสไตลิสต์และพิธีกรรายการล้นตู้
ครับ
คนนี้จบการศึกษาจากโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีนะครับแล้วก็เข้าศึกษาต่อคณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์จบจุฬานะเสร็จแล้วก็ชอบด้านศิลปะมาตั้งแต่เด็กและมีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นดีไซเนอร์
อืม
เสร็จแล้วก็เรียนมัธยมสายวิทย์คณิตแล้วก็เคยใช้ห้องทดลองเนี่ยนะวาดภาพออกแบบภาพพวกเครื่องพวกเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายส่งเข้าประกวดตามเวทีต่างๆแล้วก็พัฒนางานในด้านแฟชั่นเนี่ยจนแบบเป็นสไตลิสต์สมใจเป็นดีไซเนอร์สมใจแล้ว
ครับ อืม
เสร็จแล้วก็มีผลงานเนี่ยเป็นที่รู้จักกันแล้วก็มีแบรนด์ของตัวเองเป็นพิธีกรรายการล้นตู้อย่างที่คุณกบบอกคู่กับคุณเจนนี่ปาหนานแล้วก็คุณพิชกาชัยซึ่งเป็นเพื่อนสนิทกัน
เอาละครับ
ส่วนศพนะฮะส่วนศพของคุณโจ้คุณสมเกียรติเกิดซ้ำเนี่ยก็ญาติก็นำไปตั้งเป็นกุศล
อ่า
ที่วัดธาตุทองกรุงเทพนี่เอง
ครับ
ส่วนคุณเซนติเมตรเนี่ยเป็นคนนครนายก ญาติพี่น้องก็เอาศพไปตั้งที่วัดรังสีโสพลจังหวัดนครนายก
ครับผม
ที่จุฬาศพมีวันนี้
เสียชีวิต
ครับผม
ไปแล้วนะครับก็ขอแสดงความเสียใจกับญาติ
ครับผม
ครับ
ของทั้งคู่ด้วยกันแล้วกันนะครับ